สวัสดีค่ะ ร้าน J Perfume นะคะ สาธิตวิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง LINE Shopping เนื่องจากทางแอปมีการปรับเปลี่ยนการแสดงผลตรงหน้าชำระเงิน ก่อนอื่นเลยเราเลือกสินค้าที่เราต้องการนะคะ เลือกไซส์แล้วก็เลือกเพิ่มลงรถเข็น สินค้าก็จะย้ายเข้าไปอยู่ที่รถเข็นที่ด้านบนมุมขวานะคะ แล้วตรงด้านบนนะคะ สามารถกดค้นหาสินค้าในร้านได้ตามลูกศรเลย พอเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราจิ้มตรงรถเข็นมุมขวาบนนะคะ ตามลูกศรเลยจ้ะ หน้านี้คือสินค้าที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ ในกรณีนี้จะเอาแค่ YSL Libre จะกดลบตัวกลิ่นปันๆออกไปนะคะ จากนั้นดูตรงเมนูคูปองร้านค้านะคะ กดตรงคำว่าใช้คูปอง แล้วเลือกคูปองเลยค่ะ ซึ่งคูปองในส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนลดสำหรับค่าจัดส่งค่ะ จากนั้นเรากดปุ่มซื้อเลย สีเขียวด้านขวามือค่ะ ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งด้านบนนะคะ ในกรณีที่ต้องการแก้ไขที่อยู่และไม่สามารถแก้ไขในระบบได้ ให้แจ้งแอดมินในช่องแชททันทีว่าต้องการแก้ไขที่อยู่ค่ะ จากนั้นดูตัวเลือกตรงการจัดส่งนะคะ กดคำว่าดูทั้งหมด จากนั้นให้กดเลือกคำว่าโปร ตอนนี้ค่าจัดส่ง 30 บาทนะคะ จากนั้นกด Copy เลขที่บัญชีค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อสินค้าปุ่มสีเขียวมุมขวาล่างค่ะ จากนั้นลูกค้าส่งสลิปเข้าทางช่องแชทได้เลยค่ะ